วันนี้ผมจะมาสุ่ม skin SCAR Eternal Evo นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะหมดไปกี่ทอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับผม ประเดิมไปก่อนนะครับ 10 ครั้งแรก ยังโอเคอยู่นะครับ ได้ของระดับ legend มา 2 ชิ้นได้อยู่นะครับ อันที่จริงผมไปสุ่มมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ประมาณ 10 ครั้ง 2 รอบนะครับ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ ได้ของทองมารัวๆเลยนะครับ โอ้ ได้ 100 โทเค็นด้วย ไปครับ ไปสุ่มกันต่อ ได้ skin MP5 อันนี้จะเป็นตัว deluxe นะครับของ skin SCAR ตัว deluxe อะผมไม่ค่อยหวังหรอก ถ้าได้ก็ดีครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้าเอาตัวเนี้ยผมว่าหมื่นทองอะไม่พอแน่ โอ้ อันนี้ได้ 1 ได้ 2 โทเค็น ถ้าแบบนี้เจ็บหนักนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวผมน่าจะต้องหยุดสุ่มไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อ season pass ก่อน แล้วเดี๋ยวผมกลับมาสุ่มอีกครั้งหนึ่ง ตัวเงินอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เติมรวดเดียวและสุ่มเลย อาจจะเป็นการเติมหลายรอบนะครับ อาจจะหลายวันกว่าจะได้สุ่ม อันนี้ก็จะเป็น rate การออกนะครับของ skin 0.1 0.3 ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าดวงดีจริงๆหมื่นทองอาจจะพอนะครับ แต่ถ้าดวงไม่ดีจริงหมื่นทองไม่น่าไหวนะครับ หลังจากที่ผมไปซื้อ season pass มา ผมเหลือทองอยู่ประมาณ 400 กว่า เดี๋ยวไปสุ่มสัก 5 ครั้งเล่นๆนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมตังก่อนนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาสุ่มกันต่อ ตอนนี้ผมมี 1,134 ทองครับ สุ่มสัก 10 ครั้งนะครับ โอ้ ได้โทเค็นล้วนเลย โอ้ย ได้100โทเค็น ยังขาดอยู่ประมาณ ตีว่าขาดอยู่ประมาณ 1,000 โทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมไปเติมตังค์แล้วเดี๋ยวกลับมาสุ่มอีกรอบหนึ่งครับ ไปสุ่มอีก10 ครั้งครับผม โอ้ย ได้100โทเค็น เรามาได้ครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเติมตังค์ก่อนนะครับ ผมไปเติมมาอีก 5,000 ทองครับ แล้วก็ได้โบนัสมาด้วย สุ่ม 50 ครั้งไหมครับ 50 ครั้งสักครั้งแล้วกันผมว่า โอ้ โทเค็น ปืนมาไหม ปืนก็ได้ มีดก็ได้ ตัวละครก็ได้ โอ้ย นี่ 50 ครั้งนะครับ 2,500 ทอง โอ้โห 100 โทเค็นไม่มีเลย 50 ครั้งน่าจะไม่ใช่ดวงของผม ผมว่า ไป 10 ครั้งเหมือนเดิมดีกว่าครับผม โทเค็นล้วนเลย ขาดไม่เยอะนะครับ ขาดประมาณ 400 กว่าๆ 100 โทเค็นออกสัก2ครั้งอ่ะ ผมก็ชื่นใจแล้ว โอ้ย มาแล้ว โอ้ย 400 โทเค็น ประมาณ 220 เออ ตังค์ผมจะหมดแล้วด้วย โอ้ย 100 โทเค็นอีก ผมสุ่มไม่พอแล้ว 10 ครั้ง ไป กี่ครั้งก็ได้ 100 โทเค็นมานี่จบเลยนะครับ โอ้ ผมขาดไม่เยอะนี่ ขอ 100 โทเค็นทีนึงจบเลย หรือปืนมาก็ได้ ได้จบๆเลยครับผม ตังค์ผมหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปเติมตังค์เพิ่มอีก นี่ประมาณตีสองแล้วด้วย ผมไปเติมมาอีกประมาณ 1,000 ทองนะครับ ผมว่าน่าจะพอแล้วนะ 1,000 ทองรอบเนี้ย มันคงไม่เกลือขนาดนั้นหรอก หรือไม่แน่อาจจะออกสกินปืนเลยก็ได้นะครับ โอ้ เกลือ เมื่อกี้เกลือใช่ไหม โอ้ย ขาดไปเยอะแล้ว ตาย โอ้ ขาด 20 กว่าโทเค็น อันที่จริงอ่ะ ผมน่าจะรอไปข้างเช้านั่นไปเติม แต่มันขาดไม่เยอะแล้วอะครับ จะเอาให้ได้เลย จะเอาวันนี้ให้ได้เลย ก็เลยทุลักทุเลหน่อยนะครับ ช่วงหลังๆ น่าจะจบแล้วแหละผมว่า สุ่มรอบนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ สุ่มอีก10ครั้งนะครับ โอ้ ได้สกินปืน แล้วก็ยังดี โอ้ย ขาดอยู่อีก5โทเค็น เวรกรรม สุ่ม1ครั้งอะ โอกาสออก 100 โทเค็น 10 โทเค็น อันนี้น้อย ผมรู้เลย ผมรู้ชะตาตัวเองเลย ขาด2โทเค็น อันนี้ผมไปนั่งทำภารกิจ season pass นะครับ เพื่อจะเอาตังค์มาสุ่ม เพราะตังค์ตอนนี้เกลี้ยงบัญชีแล้วครับ 1,499 SCAR Eternal Evo นะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปยอดให้ดูนะครับ ว่าผมสุ่มไปประมาณกี่ครั้ง เอ้ย ผมสุ่มไปประมาณกี่ทอง เมื่อเราสุ่มเสร็จอย่าลืมเข้าไปรับของด้วยนะครับ จะเป็นกรอบรูปและอวตาร อันนี้ก็จะเป็นเวล1นะครับ ถ้าเปลี่ยนกระสุน กับอุปกรณ์ของแต่งปืน เหมือนกับว่าถ้าแต่งปืนรูปลักษณ์ของตัวปืนก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นศูนย์เล็งพิเศษ สกินอุปกรณ์เสริม เมื่อเราได้สกินปืนมาเวล1ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนเวล2จะเป็นท่าประกาศสังหาร อันนี้จะเป็นไฟปากกระบอกปืนนะครับ ใช้ประมาณ 500 ทองนะครับ โทเค็นใครเหลือเยอะพาไปแลกได้นะครับ เป็นค่าอัพ เวล3ก็จะเป็นเอฟเฟกต์กระสุนนะครับ เอฟเฟกต์กระสุนกับไฟกระสุนนะผมชอบนะ มันเข้ากันมากเลย เป็นสายฟ้าและสีอะไรก็เข้ากันมากเลยครับผม มาบอกจำนวนกระสุนนี้ เอาจริงๆอาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมว่า ต่อไปเวล4นะครับ จะเป็นจำนวนการสังหารนะครับ จำนวนการสังหารนี้น่าจะต้องกดดูนะผมว่า แล้วก็จะเป็นอันต่อไปจะเป็นศูนย์เล็งแบบพิเศษนะครับ สวยนะผมว่าศูนย์เล็งแบบพิเศษ อันนี้จะปรับแต่งรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ จะเป็นตัวคล้ายๆกับจรวดมาช่วยเรายิงด้วย ถ้าว่าให้อัพจริงๆผมแนะนำให้อัพเคียมเวล5พอนะครับ หรือจะอัพสุดก็ได้ เพราะเวล5เราจะได้แอนิเมชันถ้าเช็คอาวุธด้วยนะครับ แอนิเมชันถือว่าอลังการนะผมว่า อันนี้จะเป็นโฉมใหม่ อันเนี้ยสวยนะผมว่า อัพเคียมเวล5ก็สวยแล้วนะผมว่า เวล6จะเป็นแอนิเมชันสังหารนะครับ แล้วก็จะเป็นสกิน airdrop รู้สึกว่าจะเป็นปืนกระบอกแรกเลยที่มีสกิน airdrop เพราะเกมเนี้ยสกิน airdrop จะไม่มี หมายถึงยังไม่เข้ามาทีนะครับสกิน airdrop อันนี้น่าจะเป็นท่านะครับ ท่าที่ให้เรากดใช้ จะเป็นท่าพิเศษเมื่อเราปลดล็อกถึงเวล6นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์ขั้นสุดยอดของตัวปืนเมื่อปลดล็อกถึงเวล6อันเนี้ยในคอมผมมันเปิดไม่ได้ มันจะเป็นภาพกลางวันกลางคืนนะครับ เป็นเอฟเฟกต์เพิ่มเติม อันเนี้ยการโจมตีครั้งสุดท้ายผมไม่แน่ใจว่ายิงศัตรูแบบตัวสุดท้ายแล้วเกมจบเลยอ่ะ มันจะให้แอนิเมชันพิเศษหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะไม่ใช่ท่าสังหารนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสรุปยอดให้ฟังนะครับว่าผมหมดไปกี่ทอง สุ่มไปทั้งหมด 248 ครั้งนะครับ ตีเป็นทองก็ 12,400 ทอง ตีเป็นเงินก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับ จะคลาดเคลื่อนสักนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ ส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าถ้าเราอัปเกรดปืนจนเต็ม จะต้องใช้ทองเท่าไหร่ จะขึ้นอยู่ตามรูปที่ผมขึ้นให้เลยนะครับ2เวลสุดท้ายผมไม่แน่ใจนะครับการสุ่มสกิน SCAR ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม